โอ้ เอาอีก โอ้ เร็ว โอ้ โอ้ย หลุด โอ้ ตัวใหญ่ฮะ เฮ้ย
โอ้ แม่งอะ
ได้แล้วตัวแรก โอ้ นี่ เดี๋ยวป๊อกอีกแล้วครับ ใส่ป๊อกเยอะครับ
นี่โดนฝนเนี่ย
นี่ ฮัลโหล แม่นเหรอ ฮะ เห็ดลมหน่อยนะ โอ้โห โอ้
จะเข้ามาตอน ได้แล้ว
วันนี้เรามาเอาเรือลงอ่างแม่สารนะครับ แต่ว่าเราเจอเห็ดครับผม <laughs> โปรเก่งตาเห็นใส่เห็ดแวบๆ นะครับ โอ้ย ตกไป ฮะ นี่นะผู้ชม นี่ เยอะๆๆ เห็ดลมครับนี่ ก็สวัสดีนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบปะกันนะฮะ ตอนนี้กำลังมาอ่างเก็บน้ำแม่สารนะท่านผู้ชม พอดีโปรเก่งเจอเห็ดก็เลยจอดส่องผ่อเห็ด <laughs> ได้มาเหียจุ่มหนึ่ง เห็ดลมนะครับ วันนี้เวลาประมาณตี 5 ครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเรือลงกันที่อ่างแม่สารนะครับ ตอนนี้โปรเก่งอยู่บนดอยอยู่ เดี๋ยวอ้อมมารอโปรเก่งตรงหน้าประตูเข้านี่นะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับท่านผู้ชม เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ตรงเรือลงเลยนะครับ ท่านผู้ชม รอโปรเก่งอยู่ตี้ต้าเรือจัดเมินนะครับ นี่โปรเก่งลงมาละ เดี๋ยวขอครับ โอ้ โอ้
จะเข้ามาตอน ได้แล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวเอาเรือ วันนี้เตรียมมาสองแผนนะครับ ตีเหยื่อปลอมแล้วก็เบ็ดไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวจะไปนั่งหย่อนเบ็ดไม้ไผ่แถวๆ ป่าหนามนะครับ อยู่ในถังละ เหยื่อเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ เบ็ดไม้ไผ่ โอเค เดี๋ยวผมจะเอากล้องติดไว้ตรงนี้นะครับ ไป ลุยกันดีกว่าท่านผู้ชม
ไปหน่อย
ตัวใหญ่
ใส่หางก๊อตนะ เหมาะแท้ ออกตูออกมาหั่น เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ผมออกตูไว้อะ
เปิดดูที่นี่ เฮ้ย ตัวใหญ่ว่ะ
คนละตัวกะ
ตัวใหญ่
ตัวนั้นน่ะละละ เดี๋ยวแหละ
มันจี่อยู่เนี่ย รถปั๊บแป๊บอยู่ไหนครับ ฮะ เนาะ ปอด ปอด ปอดเนาะ
ตัวนี้มันเห็นนี่ เหี้ยย่างไผนี่เลย
กินกินหน่อย
นี่ย่างปุ่งว่าตัวเห็นได้
แล้วเอาเรือจอดแล้วเตียวเลย
เดี๋ยวแม่นเตยย่ำเต่าที่นี่ นี่มีแห้งแกกะ
ปล่อยไว้
ตัวอยู่ ตัวอยู่
ตัวใหญ่เลย
โอ้โห นี่ใหญ่อยู่ ทำแล้ว รู้เลยอะ
เออ แห้งเว้ย กินตอนอี้นี่ โอ้ ใหญ่เลยเนี่ย
ใส่คลิปมากะ ในนี่
โอ้ ครบบ่ติดอะท่านผู้ชม
ครบไปลิ้นนี่ เนี่ยคือตัวกลับมาเนาะ ไอ้เหี้ย เหี้ย เหี้ย
นี่เหรอ
เอา จ้ำ มันลอยนี่
ติดอะพี่
นี่เดี๋ยวมันมา มันคบ มันโดนอย่างกับหูนะ ไอ้ห่า แปลก คบไปให้เบาขี้น่ะ เอาหอยมันหรอ
เดี๋ยวมันต้องโดนแน่ แดดออกหน่อย มันโดนแน่ จิ๊บๆ นี่นะ พอดุแต่แดดมันแฮงเลย
มันจะแดดว่า เอาพอแล้วนะ
พยากรณ์มันแดดออกไง โอ้ย มาว่ะ มาแล้ว แตก แตกแล้ว ตัวแรก
โอ้
นี่ ป๊อกอีกแล้วครับ ใส่ป๊อกเยอะครับ
เสียบเลย ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊ก ที่ไงอุ้มได้วะ
เออ มันหิว
เออ เตะวันนี้นี่นะ บอสเหรอ เอ๊ะ มันจะแฮกกับป่าเนี่ย
ไปก็ฮักหลอก
เอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย ดู ไปก็ฮัก ลอกก็ฮัก เอ้า มาละ มาละ
โอ้ย ถึงแล้ว
โอ้ย ไปที่ โอ้ย ด้านหนักยังไงเลย
เออ โอ้โห ว่ะ กระสูบนี่ ใช่นะ
ใช่ ใช่ ดีแน่ เบ็ดเขาขำแล้ว
เอ้ย โอ้ ใส่ปอกครับ เหยื่อซิงกิ้งนะครับ
เข้าไปเจ้าล่ะ เจ้าเขาไปปุ้นนี่นะ
เอ้ย เข้ามานี่น้ำเนาะ โอ้ย เอาอีก โอ้ เร็ว โอ้ย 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 หลุด โอ้ ตัวใหญ่ฮะ เอ้ย
ของแม่งอะ
เออ โอ้ เสียดายครับท่านผู้ชม หลุดครับ เออ เฮ้ย ตัวใหญ่ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้มาหลบฝนกันอยู่ตรงกระท่อมของลุงเปิ้นนะครับ นี่นะฮะ กระท่อม เปิ้นปลูกพริกปลูกอย่างนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราหลบฝนกันตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ 3 โมงครึ่งพอดี
แล้วถ้ามันออกตรงนี้นะ คนที่อยู่พายเรือเข้ามาเอาไปเปรียบนะ ถ้าหมู่ตังนอกเขาเข้ามาบ่ได้ น้ำแห้ง
โอเคครับท่านผู้ชม หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วตอนนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะออกลุยต่อนะครับ ตอนนี้ประมาณ 4 โมงกว่าแล้วครับ เราจะเดินออกตีเหยื่อปลอมก่อนดีกว่า เบ็ดไม้ไผ่คงบ่ได้จอมละ เพราะว่ามีเวลาแหมประมาณแค่ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะเดินเรือตีเหยื่อปลอมไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เลย ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอครับ ไป ปลาผมก็เล่นน้ำกันเนาะ
เนี่ย
เล่นน้ำกันเนาะ
ใช่
ปลา โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราขึ้นดอยนะครับ <laughs> หยุดตีเหยื่อขึ้นดอยครับผม เดี๋ยวไปเซาะเห็ดก่อน <laughs> พอดีตอนพักไอ้หลบฝนอยู่ที่สถานไอ้ตูบนะครับ กระท่อม ลุงมันบอกว่าบนนี่เห็ดลมเยอะ เดี๋ยวไปขึ้นมาแอ่วผ่อกันนะครับ ฮะ เอาไปเลย เจอแล้วครับ ขึ้นมาก็เจอเลย ฮะ นี่ ฮัลโหลเลย แม่นเหรอ เห็ดลมไหนอะ ฮะ
เห็ดลมเข้า
นี่ดู
ไหน เห็ดลมเข้า
นี่เห็ดหยัง ฮะ แม่นเหรอ โอ้โห เจ้าช็อต มันยอดมาก นี่ นี่ เอาขึ้นมา เรือเขาจอดอยู่ตรงเนี้ย มาเซาะผ่อเห็ดก่อน นี่เหรอ นี่เหรอ เนี่ย ดู เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที เดี๋ยวจะโชว์ผลงานเห็ดแหมกำ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม แน่ ได้เห็ดแล้ว นี่ เห็ดลม โอเคครับ เดี๋ยวเราลงไปล่าปลาต่อ ตอนนี้ก็ประมาณเวลา โอ้ 6 โมงแล้วว่ะพี่ ฮะ เดี๋ยวเราจะล่องเรือออกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ล่อปลาไปเรื่อยๆจนถึงฝั่งนะครับ หลุดก็เยอะอยู่เหมือนกัน แหมปอเบ็ดหักแหม ฝนตกหำแหม รอกไอ้เก่งหักแหมเนาะ สะปะสะเปดวันนี้ <laughs> โอเคครับ
โอ้ย โอ้โห ตัวใหญ่ขนาดนี้ว่ะ นั่งง่างเลยกะบา โอ้โห ก็นี่ว่ะ โอ้ยเต้
ไป
โอ้โห
โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเขากำลังจะเก็บเรือขึ้นนะฮะ นี่นะครับ มืดนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับ สำหรับทริปนี้ได้กันมาเยอะ ได้สี่ตัว ปลาไซส์ป๊อกนะครับ โอเคครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูปลานะฮะ เป็นไซส์ป๊อกครับ หลุดหลายตัวอยู่ครับ ได้กี่ตัว สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ได้เห็ดนะครับ นี่นะฮะ เห็ดสองถุง นี่ ก็ได้เห็ดตัวนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ เห็ดลมนะครับ นี่ สองถุง นี่แหมถุงหนึ่ง สุดยอดครับสำหรับทริปนี้ โอเคนะครับ สำหรับทริปนี้เราสองคนนะครับ ต้องจากลากันเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราไว้หาทริปใหม่ มาให้ผู้ชมได้ติดตามรับชมกันเด้อ อย่างไรก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ กลับแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ